แม็กเลดี้กันนะจ๊ะ
แล้วเจอกันที่ญี่ปุ่นนะคะ
แม็กเลดี้โอไฮโอโกเจแปน
Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้องบอกมากมาย Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้องบอกมากมาย นี่คือโลกใหม่ของเรา อะไรก็ดูง่ายได้ จะมีแต่ความสดใส เป็นตัวเองอย่างมั่นใจ We are BB Jam. You can follow me. We are BB Jam. Come and shine with me. Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้องบอกมากมาย เราเธอจะรักหมดใจ มาเจอกันดูสักที พวกเราคือ Gen BB น้อยไปกว่านี้ได้ไง We are BB Gen. You can follow me. We are BB Gen. Come and shine with me. Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้องบอกมากมาย We are BB Gen. You can follow me. We are BB Gen. Come and shine with me. Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้อง โบมากมาย Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้องโบมากมาย
เอาแจกอาวุธก่อนแจกอาวุธ
ครับผมปั้นไปทางนั้นเลยนะครับ
แจกอาวุธครับแจกอาวุธ
สวัสดีค่ะสาว
สวัสดีค่ะใครยังไม่ได้ไมค์คะ
เหลืออยู่คนหนึ่ง
ๆ ขอต้อนรับ 8 สาว Maybelline BB Gen Idol สู่ Teen Plus Show
โอ้ต้องบอกนะฮะทั้ง8สาวนะฮะโอ้โหเต้นเก่งมากเลยนะ ทั้งร้องทั้งเต้นผมนึกว่า Girl Generation เลยนะเนี่ย
ต้องครับ
เคยมาที่รายการเราหนึ่งครั้งแล้วแต่ว่าอยากจะให้แนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
ทีละคนเลยค่ะ เอาจากฝั่งนี้เนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิเกลค่ะ สวัสดีค่ะ กิ๊บค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพียวค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเบตตี้ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ มิวค่ะ
สวัสดีค่ะการ์ตูนค่ะ
ต้องถามเลยนะครับเพลงที่จบไปนะครับซิงเกิลแรกของน้องๆมีชื่อว่าอะไรครับ
ครับ
Maybelline BB Gen ค่ะ
Maybelline BB Gen
ไอ้ยา
ไอ้เจ๊
ไอ้ยา
Oh baby
จะย้วยนิดนึงจะย้วยนิดนึง
อย่าย้วยสิต้องกระชับต้องกระชับ
Oh baby
เก่งมากเก่งมาก
โอเคครับถือว่าเป็นซิงเกิลแรกนะฮะของเป็นซิงเกิลแรกเลยของ 8 สาวนะฮะเพลงนี้เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ Maybelline BB Gen Idol ครับ
การแบบว่าเชิญชวนให้สาวๆนะคะ มาสวยใสแบบไม่โบ๊ะเหมือนพวกเรา BB Gen Idol ค่ะ
สวยใสแบบไม่
ไม่โบ๊ะค่ะ
ไม่โบ๊ะคืออะไรอ่ะ
ไม่แต่ง
ไม่แต่งหน้า
สวยใสแบบธรรมชาติ
ไม่แต่งหน้า
อ๋อ ไม่ใช่จะต้องเอาเกรียงแซะออกมาเป็นแบบ
ถูกต้องเบา
ก่อนจะลงตานี่ก็ต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ ปูนแห้งหรือยังอย่างนี้ไม่ใช่เลยเนาะ ไม่ใช่พวกเรา เราจะต้องสวยใส
นะฮะแล้วซิงเกิลนี้ฮะต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่ากระแสแรงมากๆครับ แฟนคลับของพวกเราเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
กระแสตอบรับของเพลง Maybelline BB Gen เนี่ย แล้วก็ MV ของพวกเราทั้ง 8 คนเนี่ย เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วพวกเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราตลอดค่ะ
MV ด้วยค่ะ MV ถ้าต้องการชม MV แบบเวอร์ชันเต็มๆ ของพวกเรานะคะ ชมได้ที่ Facebook
ครับ
Maybelline New York Thailand ค่ะ
แล้วก็ 8 สาว Maybelline BB Gen Idol เนี่ยนะคะ ได้ไปโชว์ตัวหลายรายการเลยใช่ไหมคะ ไปที่ไหนมาบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยจ้ะ
ค่ะ พวกเรานะคะก็ได้ไปถ่ายรายการที่คามิกาเซ่ค่ะ แล้วก็ของบอยทอยส์ค่ะ
ค่ะ แล้วยิ่งกว่านั้นนะคะ เราได้ไปโชว์ตัวในการมอแก๊งค่ะ แล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเราได้ไปตะลุยบนเวทีของเรียนต่างๆเลยค่ะน้องๆ สามารถร้องเพลงเราได้ด้วยนะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะ
ไปหลายการไปหลายรายการเลยเนาะสนุกแล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสนิทกันมากขึ้นเนาะเวลาทำกิจกรรมไปหรือว่าทำงานด้วยกัน
ครับผม แล้ววันนี้นะฮะ ซิงเกิลของน้องเขากำลังฮอตครับพี่เบิ้ลจันครับแน่นอนครับฮอตขนาดนี้ครับโด่งกับปั้นฮะอยากจะรู้ว่าท่าขายของวงเรามันท่าอะไรครับ
ค่ะต้องให้รุ่นพี่
ไหนๆครับรุ่นพี่
พี่โบตี้เลยค่ะ
โชว์สเต็ปของ Maybelline BB Gen Idol หน่อย เพลงเรามันต้องมีท่าขายครับท่าขายของเราคือ
เอาขออีกที
กำพี่อ้นครับพี่อ้นเอาด้วยครับ
พี่เต้นอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสายตาแต่พี่เต้นอยู่ตลอด baby อาโบตี้
music มาไหมครับ music มาไหมครับแล้วเดี๋ยวเต้นพร้อมน้องครับมา
แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ไม่สวยใจสมใจ
Oh baby
อันนี้ฟรีสไตล์อะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรคะ
ช่วงฟรีสไตล์ เห็นมีช่วงฟรีสไตล์ของเขา
ช่วงฟรีสไตล์น้องทำไงน้องปั้นทำไง
นะฮะอ่ะขอบคุณน้องๆนะฮะ น่ารักมาก
เอาละครับสนุกสนานและได้อัปเดตข่าวคราวของ 8 สาว Maybelline BB Gen Idol นะครับกันไปแล้วนะฮะงั้นก่อนจากกันวันนี้นะครับให้น้องนะฮะฝากผลงานกันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีอะไรทำต่อไป
แกจะตะโกนทำไมมันมีเครื่องขยายเสียงอยู่
ผมเรียกพลังอยู่ครับเฮ้ย
เย่
เฮ้
ให้น้องๆฝากผลงานหน่อย
ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากผลงาน MV ชื่อ Maybelline BB Gen ของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ พวกเราก็ทำกันเต็มที่เลยนะคะ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook Maybelline New York Thailand ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็มี gift set ของ Maybelline ด้วยค่ะ
อ้าวมี
อยากได้พอดี
3คนมีสามคน
มีสามคนให้
มีสามคน
มาฝากให้พี่อ้นค่ะ ต้องให้พี่อ้น
ปั้น
แม่ผมก็ใช้ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวให้
เดี๋ยวพี่ให้แม่ปั้นโอเคไหม
อ้นครับ รับของที่ระลึกนะฮะจากน้องๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ตายแม่ตุ๊กฉันชอบมาก ชอบมาก ชอบมาก เดี๋ยวเลยอายแชโดว์สีเขียวเลย ทาเลยพรุ่งนี้เริ่มไปทาปาก
นี่พรุ่งนี้แต่งเป็นพญานาคเลยสีเขียว
แกต้องไปดูฉันนะช่วงบั้งไฟอ่ะ
อ่ะวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ8สาว Maybelline BB Gen Idol มากๆนะฮะที่มามอบความสนุกฮะพร้อมแบบมี gift set ให้กับพี่อ้นด้วย
ขอบคุณนะวันหลังเอามาเยอะกว่านี้ก็ได้เนาะไม่เป็นไรเนาะ แต่นี่เป็นการแบบว่าลองเชิงอย่างเชิงดูไง
ครับผม
แต่คราวหน้าถุงใหญ่กว่านี้พี่ก็ไม่ว่า
แล้ววันนี้นะฮะเราต้องขอขอบคุณนะฮะน้องๆนะฮะจาก Maybelline BB Gen Idol มากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนุกกับน้องๆไปแล้วนะฮะตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูฮะ